กัมพูชาและสหรัฐอเมริกาหารือถึงความเป็นไปได้ในการจัดซื้อเครื่องบินโดยสาร เพื่อยกระดับอุตสาหกรรมการบินของประเทศ พนมเปญ กัมพูชา เมื่อเร็วๆนี้มีการเปิดเผยข้อมูลว่ารัฐบาลกัมพูชาและสหรัฐอเมริกากำลังอยู่ในระหว่างการเจรจาเบื้องต้นเกี่ยวกับความเป็นไปได้ในการจัดซื้อเครื่องบินโดยสารจากบริษัทผู้ผลิตเครื่องบินในสหรัฐ โดยมีจุดประสงค์หลักเพื่อเสริมสร้างศักยภาพของสายการบินแห่งชาติกัมพูชา Cambodia Airways และยกระดับโครงสร้างพื้นฐานด้านการบินของประเทศให้ทันสมัย การหารือครั้งนี้เกิดขึ้นในห้วงเวลาที่กัมพูชากำลังเร่งฟื้นฟูเศรษฐกิจหลังวิกฤตโควิด สิบเก้า โดยเฉพาะอย่างยิ่งภาคการท่องเที่ยว ซึ่งถือเป็นหัวใจสำคัญของรายได้ประเทศ การจัดซื้อเครื่องบินใหม่จะช่วยให้กัมพูชาสามารถขยายเส้นทางการบินไปยังจุดหมายปลายทางใหม่ๆ ในภูมิภาคและทั่วโลกดึงดูดนักท่องเที่ยวให้เดินทางเข้ามามากขึ้น และอำนวยความสะดวกในการขนส่งสินค้าทางอากาศ รายละเอียดการเจรจาและเครื่องบินที่สนใจ แหล่งข่าวที่ไม่เปิดเผยนามระบุว่าการหารือในเบื้องต้นมุ่งเน้นไปที่เครื่องบินโดยสารขนาดกลางเช่น โบอิง เจ็ดร้อยสามสิบเจ็ด หรือ โบอิง เจ็ดร้อยแปดสิบเจ็ด ซึ่งเป็นที่นิยมในอุตสาหกรรมการบินทั่วโลก เนื่องจากมีประสิทธิภาพในการประหยัดน้ำมันเชื้อเพลิง และมีพิสัยการบินที่เหมาะสมสำหรับเส้นทางบิน ทั้งในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ และเส้นทางบินระยะไกลไปยังยุโรปหรือสหรัฐอเมริกา การจัดซื้อครั้งนี้คาดว่าจะเป็นข้อตกลงมูลค่าหลายร้อยล้านดอลลาร์สหรัฐ และอาจรวมถึงแพ็กเกจ การฝึกอบรมบุคลากร ด้านการบินการบำรุงรักษา และการสนับสนุนด้านเทคนิคจากบริษัทผู้ผลิต ซึ่งจะช่วยให้กัมพูชาสามารถดำเนินงานและดูแลรักษาเครื่องบินได้อย่างมีประสิทธิภาพในระยะยาว ปัจจัยเบื้องหลังและความสำคัญเชิงกลยุทธ์ การที่กัมพูชาเลือกเจรจากับสหรัฐในการจัดซื้อเครื่องบินในครั้งนี้สะท้อน ให้เห็นถึงความพยายามของรัฐบาลกัมพูชาในการสร้างสมดุลทางความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ โดยเฉพาะอย่างยิ่งท่ามกลางการแข่งขันทางภูมิรัฐศาสตร์ ในภูมิภาคอินโดแปซิฟิก การกระจายความเสี่ยง การจัดซื้อเครื่องบินจากสหรัฐจะช่วยลดการพึ่งพาผู้ผลิตจากประเทศใดประเทศหนึ่งเพียงอย่างเดียว ซึ่งเป็นแนวทางที่ชาญฉลาดในแง่ของการบริหารความเสี่ยงด้านการค้าและความมั่นคง การพัฒนาเศรษฐกิจ การยกระดับอุตสาหกรรมการบินจะช่วยเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันของกัมพูชาในเวทีโลก ทั้งในด้านการท่องเที่ยวการค้าและการลงทุน การสร้างความสัมพันธ์กับสหรัฐ ข้อตกลงนี้อาจเป็นจุดเริ่มต้นในการกระชับความสัมพันธ์ทางการค้าและเศรษฐกิจ ระหว่างกัมพูชาและสหรัฐให้แน่นแฟ้นยิ่งขึ้น เสียงสะท้อนจากผู้เชี่ยวชาญและอนาคตที่คาดหวัง ผู้เชี่ยวชาญด้านการบินและเศรษฐศาสตร์ต่างมองว่า หากข้อตกลงนี้สำเร็จกัมพูชาจะได้รับประโยชน์มหาศาล การจัดซื้อเครื่องบินใหม่ จากบริษัทที่มีชื่อเสียงระดับโลกอย่างโบอิงจะช่วยสร้างความเชื่อมั่นให้กับนักท่องเที่ยวและนักลงทุนต่างชาติ นายสมศักดิ์พลเอกรุ่งเรืองนักวิเคราะห์ด้านการบินจากมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งในภูมิภาคกล่าว นอกจากนี้ยังเป็นการยกระดับมาตรฐานความปลอดภัย และการบริการของสายการบินกัมพูชาให้ทัดเทียมกับสายการบินชั้นนำระดับโลก ในขณะเดียวกันนักวิชาการบางส่วนก็เตือนว่า รัฐบาลกัมพูชาจะต้องพิจารณาอย่างรอบคอบถึงเรื่องภาระหนี้สิน และการบริหารจัดการการเงิน เพื่อให้การลงทุนในครั้งนี้เกิดประโยชน์สูงสุด และไม่ส่งผลกระทบต่อเสถียรภาพทางการคลังในระยะยาว บทสรุป การเจรจาจัดซื้อเครื่องบินจากสหรัฐของกัมพูชาถือเป็นก้าวสำคัญในการพัฒนาประเทศ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในภาคส่วนการบินและการท่องเที่ยวหากข้อตกลงนี้บรรลุผลสำเร็จ จะไม่เพียงแต่เป็นการเสริมสร้างศักยภาพทางเศรษฐกิจของกัมพูชา แต่ยังเป็นสัญญาณที่บ่งบอกถึงความพยายามของประเทศในการสร้างสมดุล เชิงภูมิรัฐศาสตร์ และการเปิดรับความร่วมมือจากนานาชาติ เพื่ออนาคตที่ยั่งยืน